มาครับนี่ โอ้ ลองอั่วปลาดุก เป๋นจะไดน้อ ตอกมัด ตอกมัด แกะยากหน่อย โอ้ เอาครับ มา ดูเคียง เครื่องเทศ กล้องเข้ามาใกล้ๆ กล้องเข้ามาใกล้ๆ ดูเครื่องเทศ โอ้ ขนลุก อู้ กลิ่นคาว เดี๋ยว เอานี่ออกก่อน นะครับ ข้าวเหนียวซื้อตลาด 10 บาท โอ้ ต้องนึ่งเองนี่ ได้อย่างหลาย ลองดูจักกำ นะครับนี่ เอาเขียงมันนี่ ฮ้อนๆ อื้อหือ เหน็ดขนาดครับ